โอเคครับ เรากลับมาพบกับช่อง Sim Company Thailand by SNRU นะครับผม วันนี้นนท์ก็จะมาพาเพื่อนๆเล่น เกม Sim Company แบบเบื้องต้นแบบง่ายๆก่อนนะครับผมสำหรับผู้ที่ไม่มีความรู้หรือผู้ที่เริ่มที่จะอยากเล่นนะครับผม ทีนี้เรามาเริ่มเล่นเกมนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับผม ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม เพราะว่าผมชินกับภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผม ส่วนแท็บนี้นะครับผมเป็นแท็บ คูณ XP พิเศษนะครับผมสำหรับการซื้อการขออภัยครับสำหรับการผลิตและการขาย เราจะได้แต้มคูณ3นะครับผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมตอนนี้เขาจะให้เรามาที่ 12 ชั่วโมงครับผมคูณ3ที่ 12 ชั่วโมง ส่วนตัวนี้คือยอดเงินของเรานะครับผม ขออภัยครับ ส่วนตัวนี้คือยอดเงินของเรานะครับผมเรามีเงินอยู่ทั้งหมด 12,586 เหรียญนะครับผม ส่วนตัวนี้คือดาวพิเศษที่เราล็อกอินที่เราขายของอะไรก็จะให้ดาวเรามาเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตัวนี้คือชื่อบริษัทเรา ส่วนนี้คือเลเวลของเรานะครับผม ทีนี้เรา มาเริ่มทำการผลิตกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้เราก็มาดูว่าเราอยากผลิตอะไร แต่ก่อนหน้าที่เราจะมาผลิตเราต้องมาดูก่อนว่าใน warehouse เนี่ยเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีพลังงานไฟฟ้านะครับผม อยู่ที่ 10,000 มีน้ำอยู่ที่ 10,000 มีตัว transport ก็คือตัวขนส่งที่เราจะเอาไปขายในเส้น contact นะครับผม อย่างนี้ผมมาเล่าใน EP ต่อไปอยู่ที่ 5,000 แล้วก็มีเหล็กอยู่ที่ 300 นะครับผม แล้วก็รู้แล้วว่าตอนนี้มีอะไรที่แน่คือเรามีน้ำอยู่ที่ 10,000 เราก็จะมาดูว่าเราจะผลิตอะไร ตอนนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราผลิตอะไรแล้วเราขายได้ราคาดีให้เรามาเช็คที่ร้านค้านะครับผม ตอนนี้ ราคาแอปเปิลอยู่ที่ 4.03 ส้มอยู่ที่ 4.58 ส่วนองุ่นอยู่ที่ 5.26 ทุกอย่างไฮหมดเลย นะครับผม แต่ผมแนะนำว่าเบื้องต้นง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเล่นแบบยากๆ อยากเข้าใจง่าย ขายแอปเปิลครับเพื่อน มันจะง่ายกว่าเยอะเลย เราก็มาดู Apple ต้องการน้ำ3 เมล็ดพันธุ์1นะครับผม เราก็มาที่ Exchange แล้วเราก็มาซื้อ ตอนนี้เรามีน้ำอยู่ 10,000 ฉะนั้นเราต้องการเมล็ดอยู่ประมาณ 5,000 นะครับผม ก็คลิกไป 5,000 เราก็ต้องใช้เงินซื้อทั้งหมดอยู่ที่ 1,130 เหรียญนะครับผม ส่วนตัวนี้คือราคาของร้านค้ากลางที่ ผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผมนำของเข้ามาขาย ส่วนนี้คือราคาที่เขาตั้งไว้ นะครับผม ส่วนเกมเนี่ยมันจะซื้อของจากราคาที่ถูกที่สุดที่ผู้เล่นคนอื่นตั้งไว้นะครับผม เพื่อเป็นผลประโยชน์ต่อเราให้ง่ายที่สุด นะครับ ก็ตัวนี้ มีทั้งหมดอยู่ 20,000 9,000 ชิ้นนะครับผมเขาขายอยู่ที่ 0.226 นะครับผมต่อชิ้น แต่ตัวนี้คือดาวสินค้านะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่าใน EP ต่อไป เดี๋ยวเราเอาตัวนี้เบื้องต้นง่ายๆไปก่อน โอเค ทีนี้ปุ๊บ พอเราซื้อของเราปลดล็อก achievement เราผ่านเราก็จะได้เงินมา 1,000 เหรียญ ส่วนนี้คือ buyer นะครับผมก็ได้กลับมา 100 เหรียญ ทีนี้เราก็ได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับผมเป็น 5,000 ชิ้น แล้วก็มีน้ำอยู่ที่ 1,000 ชิ้นนะครับผมเราก็ทำการผลิตอ้อขออภัยครับ เราต้องใช้น้ำมากกว่าเมล็ดพันธุ์ 3 เท่า ฉะนั้นเราก็จะมาซื้อน้ำเพิ่มนะผมหาน้ำนี่น้ำอยู่นี่ แล้วก็ซื้อน้ำเพิ่มอีก 5,000 น้ำค่อนข้างสำคัญนะครับผมสำหรับฟาร์ม แพงมากด้วยน้ำกด max ไปใช้เวลาในการผลิตทั้งหมดอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ start ไป แล้วเราก็ปล่อยให้ตัวเกมมัน run ไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนนี้เราซื้อของมาขาย เราซื้อของมาทำอะไรสักอย่างมาขายหรือมาผลิตอะไรสักอย่างเราก็จะได้ดาวมา 5 ดวง ส่วนนี้ log in today ก็คือวันนี้เรา log in เราก็จะได้ดาวมา 5 ดวงนะครับผม ดาวถามว่าทำอะไรได้ เราสามารถนำดาวนะครับผมมาแลกเป็นเงินได้ ส่วนนี้คือดาว40 ดวง แลกเงินได้ 10,000 เหรียญนะครับ พอมาถึงจุดนี้เราต้องรอ แต่ store เราว่าง เราสามารถซื้อของมาขายได้เลย สมมติว่าผมอยากขายอะไรดีง่าย ๆ ผมอยากขายของที่มีความต้องการในตลาดที่สูง มันก็จะมีระดับ normal นะครับผม แล้วก็ high แล้วก็จะมี very high แล้วก็จะมี extreme นะครับ ผมอยากขายของที่ความต้องการสูงสูงมากๆนั่นคือ extreme แล้วผมก็จะขายไข่ ผมก็จะไปซื้อไข่มาขาย ผมก็จะมาตรงนี้ แล้วก็ซื้อไข่จำนวนสัก 1,000 ฟอง น้อยไป อยากได้สัก 5,000 ฟอง แล้วก็เป็นเงินทั้งหมด 5,000 เหรียญนะครับผม 5,400 เหรียญ เราก็จะซื้อจากคุณคนนี้กับคุณคนนี้นะครับผม ทั้งหมด 5,000 ชิ้น ส่วนคนนี้เขาขายอยู่ที่เขามีทั้งหมด 70,000 ชิ้นนะครับผม อันนี้คือแถบที่เราซื้อไปนะครับ ราคาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.09 เหรียญนะครับผม ต่อชิ้นนะครับผมสองคนนี้เขาขายราคาเท่ากัน แล้วก็ buy มาเลย ซื้อมาปุ๊บ พอซื้อเสร็จมันก็จะขึ้นเตือนว่า you have นะครับผมคุณมีขายทั้งหมด 5,000 ชิ้น อยู่ที่สต็อกที่ store ของคุณแล้ว ทีนี้เราก็มาที่ตัวนี้เราก็มากำหนดจำนวนชิ้นนะครับผมในสต็อกเรามี 5,000 เราจะขายทั้งหมดเลยแล้วกด all นะครับผมทีนี้เรามาตั้งราคาขาย เราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ เราจะตั้ง 1 เราจะตั้ง 2 เราจะตั้ง 3 เราจะตั้ง 4 ก็ได้นะครับผม เราสามารถกำหนดราคาขายได้ ทีนี้ตัวเกมเนี่ยมันแนะนำมาแล้วว่า average price ของการขายจากร้านค้าเนี่ยอยู่ที่ 1.74 นะครับผมแล้วก็ตั้งไว้ที่ 1 0.74 แบบง่ายๆนะครับผม ทีนี้มันก็จะบอกว่า profit per unit นะครับผมกำไรที่ได้ต่อชิ้นอยู่ที่ 0.49 ต่อชิ้นนะครับผม แล้วก็เอา 5,000 คูณด้วย 0.49 เราจะได้ตัวเลขจำนวนของกำไรของเรามา เราจะเอา ขออภัยครับ เราจะเอา 5,000 คูณด้วย 0.49 เราก็จะได้กำไรทั้งหมด 2,450 เหรียญต่อการขายครั้งนี้นะครับผม ส่วนการขายครั้งนี้ใช้เวลาทั้งหมด 5 ชั่วโมง 41 นาทีนะครับผม แล้วก็กด start ได้เลย ตึ๊บ อ๋อ ขออภัยครับ เลเวล 2 เรายังจะขายได้อยู่ที่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ฉะนั้นเราก็ต้องมาลดจำนวน unit ลง 2 ชั่วโมง งั้นผมขายสัก 1,000 ชิ้นก็ได้ ขอ 2,000 ได้ไหม ตึ๊บ ไม่ได้ งั้นผมเอาที่ 1,500 ครึ่งๆเลยมา ที่ 1 ชั่วโมง 42 นาทีนะผม เราก็กด start ได้เลย เสร็จแล้วเราลอง refresh หน้าเว็บดูนะครับผม เผื่อมันมี achievement ขึ้นมาให้ แต่นี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เราก็ต้องรอเวลาในการที่มันขายเสร็จนะครับผม สำหรับในการเล่น Sim Company เบื้องต้นก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่อง Sim Company Thailand by SNRU นะครับผม แล้วก็ทางช่องเราเนี่ยมีทั้ง Instagram และ Facebook ในการติดต่อสื่อสารเพื่อนๆสามารถเข้ามาร่วมเป็น community เดียวกันกับเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้นนท์ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ